สวัสดีครับ ก็สวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกคนทุกคนนะครับผม มื้อนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับครับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งนกน้ำอาจารย์วิชานะครับผมโอ้หลายเดือนแล้ว บ่ค่อยได้เข้ามาหาอาจารย์วิชานะครับเราไปลองติดตามครับว่าเรามีนกอีหยังเนี่ย มื้อนี้หยุดงานนะครับเลยมีโอกาสเข้ามาหาอาจารย์วิชา นกก็หลายเก้าแล้วครับผม พอมีแบ่งนะครับเด้อ อาจารย์เซียนท่านใดอยากได้ก็โทรเข้ามาได้เลยครับผม แล้วรอติดตามครับผม นี่ครับผม อาจารย์วิชาญหนุ่มปีครับผมมาหาอาจารย์เบื้องครับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอให้แฟนครับจงโชคดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเด้อเจ็บไว้ไข่ว่ายังมีโชคดีโชคดี
นี่ครับผม นี่ครับผม
มีโชคมีลาภทุกคนนะครับผม
ครับผม
ผมไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ไปเมืองนอกเนี่ยกลับมา
เออ
<laughs> ก็เลยกลายเป็นบ่มีเวลาจังเลยครับผมทุกคน
ครับผม เดี๋ยวขอเบื้องนกแล้วอาจารย์นี่เลยครับเด้อ
ก็ได้นก ครับได้เลยครับตามสบายเลยครับ
ครับผม นี่นกอาจารย์วิชาญครับเอามาโชว์มือนี้ครับผม
ก็ครับ
โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้เสียงอะไรเนี่ยอาจารย์นี่
ในเสียงกลางครับ
อันนี้นกต้อนวะนี่
ครับนกต้องครับนกต้องมากครับ
โอ้ นกป้าเนาะอาจารย์เนาะ
ฟ้าไร่ครับไม่มีลูกผสม
นี่ครับผมนกป้าร้อยครับชุดนี้ของอาจารย์มาไหมมาโตวัดเนี่ย
เอ้หกตัวครับ
มาไหมหกโตเลยนะครับ โอ้นี่ครับ ใส่เขกันโกโก้ครับนี่ครับนี่ครับผม
นี่นี่เลี้ยวตันครับเหี่ยอยู่นี่
ใส่ตัวไหนนิ้วตันครับ
อันนี้
อันนี้เสียงอะไรนี่
อันนี้เสียงกลางครับเสียงกลางมาหน่อย
ตัวนี้ตินวะ
ครับนกต้อหมดครับ
อืมงามครับตัวนี้งาม
ครับมันตื่นเนี่ยแมวมันไหล
แมวเนาะ
แล้วก็ออก
อันนี้เดียอาจารย์
อันนี้เสียงน้อยนก ทุกต่อครับ สองตัวนี่เป็นยูตันเบิดกำลังเหี่ย
นี่วะครับ
ครับกำลังเหี่ยอยู่ ยูตันเบิดเลยครับ
นี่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 คู่นี้ตีนบ่ริ้วตันบ่
ครับยูตัน นี่เหี่ยอยู่นี่ก็แม่น
นี่บ่ครับตันตันแท้ดีอาจารย์
ต่อมาว่าท่านมีกุก เออเอามาว่าท่านมีกุกจักเทียหรอวะไปซื้อมาเขาก็ว่าตัน ไปต่อกับบ่มี
อาจารย์แว่งมาแค่หนึ่งกันบ่
เออไปเออมาแล้วว่าเดี๋ยวนี่แต่ว่าเอาไปต่อเบิ่งกับมือเลยได้สี่ตัวครับ
นี่เตี๋ยนี่เตี๋ยตัวนี้เตี๋ยได้สี่ตัว
แม่น ครับตัวแดงๆตรงแดง
นี่เตี๋ย
ครับตรงนี้มันก็ต่อทีเดียวเลยสามตัว
โอ้งามตัวนี้งามครับนิ้วตันแท้นี่
สิไปว่าจานนุนั่นละ
โอ้ครับผม ที่เอาไปต่อกันเหมือนบ่
ครับ
นี่เด้นี่เด้
ตัวนี้นกฝึกต่อครับผมเออนกต่อนกต่อ
ตัวตัวนี้บ่
นกฝึกต่อเออนกต่อได้ สองปี ซุมนี้อายุสี่ปี
อายุก่อนวะครับเนี่ย
ครับผมสี่ปี
อืมนี่ไหม
อืมว่างมาเรียนเลยไม่ย่าน
นี่หมด เด่นเล่นวะครับนี่
พูดแมว
แมวมาน้องหันเนาะ
ครับแมวมันไหลอยู่ครับผม
อันนี้อันนี้สุดนี่มามาโดดมาแล้วครับเนี่ย
ผมก็มาได้ประมาณ สิบกว่ามื้อครับผม
ครับผม
อืมสิบกว่ามื้อ
ชุดเก่าไปเบิดแล้วบ่
ไปมาแล้วไปมาแล้วครับอืมได้สิบกว่ามื้อ
ครับผม โอ้แฟนๆเขาเจ้าโทรมาหากันหลายเลยเนาะ
ครับผม
ว่านกมีนกอหย่างแน่นอนอาจารย์เนาะช่วงนี้แต่ว่าช่วงปีใหม่นี่มันก็จังว่าเนาะต่างคนต่างยากเนาะ
ครับผมครับผม แม่นยากครับต่างยาก
ครับผม ก็ไปสังสรรค์ก็ไปอย่างแน่ถ้ามีเวลาส่งเนาะ
ครับผม
คือว่าจองไว้หลายหลายท่านยุ่นบ่
ครับจองเวลาอยู่ครับผมมีเวลาทั้งเที่ยวกับไก่เที่ยวก็ยากน้ำไอ้รถล่าหน้าฟางที่ไปส่งครับ
ครับผม ครับผมสิไปส่งเนาะ
ครับอืมครับ
อืมหุ่นใส่หุ่น
อันนี้ก็เลี้ยวตันหมดทั้งคู่ครับ
นิวตันตัวนี้ปีกมันยังคือเป็นจังซี่วะนี่
ติดนกไปดักเอาตัวครับต่อว่าเขา
เตี้ย
แล้วตะไคร่ดักเอาเลย
โอ้นี่เตี้ย
ครับผม
ปีกที่ตะไคร้ปีกหักตีนบ่อาจารย์
มันมันปีกจาก พิการเนี่ยตัวมันเอาตะไคร่ไปดักเอา
อืม
แต่ของเขาเขาจะว่าว่าว่าแบบนั้น
พระเจ้าวางท่านนั้นบ่
ครับของนายกของนายกสารคามครับ
โอ้ต่อบ่เข้าเลยบ่ดักเอาเลยบ่
ผม ดักเลยแล้ว
ใส่เวลาดักเลยเนาะ
ใช่ตะไคร่เรดาร์แล้ว ครับผม
โอ้งามงาม
ครับ
คือว่าเขาเจ้าถามหาเขาชะวงเขาชวามีบ่เขาชวาเลย
เขาชว่ามีอยู่ครับเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเขาไปเบิ่งเดี๋ยวผมสิ
ข้างในก็มีเขาชวาเนาะ
เขาชว่าครับเขาชว่าปลาผสมแข่งเลย
ครับผม
เออคันโอเคเลยครับผมเขาจะว่าก็มีแผ่นที่สีขาวก็มีครับผม แต่ว่าต้องรอครับต่อตัวพวกนี้สีแข้งเลยสีขาวก็จะมี
ครับ
วันนี้ก็ส่งไปให้ ภาคใต้ครับส่งไปภาคใต้สองโตครับ
แทนซีนบ่
ครับส่งไปมือนี้ฮอดมือนี้
ครับผม
ครับอืม
นี่ครับนกอาจารย์วิชาญนะครับผม เปิดเปิดเปิดปีสองพันห้าร้อย เท่าไรก็หกสิบห้าเนาะ
เอ หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าครับผมสวัสดีปีใหม่อาจารย์เซียนทุกท่านหลายๆท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม นี่ครับมื้อนี้พาเบิ่งนกอาจารย์วิชาญนะครับผม มีตกเตือเก่าๆครับผม อาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ อยู่หม่องเก่ามันว่าอาจารย์
ครับอยู่บอกครับ
อยู่บางนาตราด
ครับสนใจก็ติดต่อกันมาบางนาตราด
ติดต่อเข้ามาเลยครับบางนาตราดซอยสิบสามเนาะอาจารย์เนาะ
ซอยสิบสามครับผมแยกหาครับ
ครับเข้ามาเบิ่งได้เลยครับผมอาจารย์ท่านไหนอยู่ใกล้ๆโซนนี่โซนบางนา
ครับผมก็
สมุทรปราการหรือยังนี่มาเข้ามาเบิ่งเข้ามาเรียนน้ำกันได้ครับผม
ครับเวลามันบ่ค่อยมีอาจารย์ก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยังก็
ครับ
อาจารย์ณัฐพงศ์ครับผู้เจ้าของช่อง
โดนๆเนาะจังหวะที่มาพ้อกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับยุ่งยากงาน
อยู่ใกล้ๆกันเนาะจะหาบ่ได้เฮ็ดชีพบางอย่าง
ครับยุ่งยากงานอยู่ครับ
ท่านนั้นก็เฮ็ดงานนู่นก็ขับรถนะครับผม
ก็เลยไม่มีเวลาครับมื้อนี้ก็เลยมีเวลาหน่อยนึงก็เลยเอานกมาตากแดดก็พอดีก็เลย
ครับผม ก็เลยได้โอกาสเลยเนาะอาจารย์เอามาเบิ่งเนี่ยเนาะเดี๋ยวอยู่ข้างในก็ส่วนหนึ่ง
ได้โอกาสครับผม ครับผม ครับส่วนหนึ่งนก
เฉลยเพียบ
เฉลยเพียบนก
<laughs>
งวดคู่อ่างครับคู่อ่างอยู่สามตัวมันเป็นนกปีกตัวเลยบ่ได้เอาออกมา อ่างเจ็ดแปดเครื่องครับผม
พูดทั้งเธอกันโนเลยครับผม ทั้งเธอกับมี ทั้งเธอกับเป็นของอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเห็นว่าอาจารย์
ครับอีกอาจารย์ท่านหนึ่งครับอาจารย์แท่ง
อาจารย์แก่นเนาะครับผมของเราก็หลายกัน
ครับผม
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนกต่อ
อ่า
นกฝึกต่อนกเฉลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับมีครับมีเรียบร้อยราคา
มีทุกเสียงว่าอาจารย์
ทุกเสียงกันเอง
กันเองสามกุ๊กยังอยู่ว่าตอนนี้
สามกุ๊กหมู่บ้านเพิ่นมาเอาแล้วครับไปแล้ว
โอ้เสียดายเลยเนาะ
เพิ่นมาถิ่มให้บ่ได้นี่ดอกเอาแต่ขึ้น
ครับ
เออเพิ่นมาเอาแล้วหมู่บ้านครับอืม เออนี่ก็ริวตัน
ครับผม
แต่ว่าก็ ฝากไอ้แฟนคลับอยู่ต่างประเทศน้ำครับน้องนิรันดร์ครับก็นี่ก็เหมือนเดิมพวกเขาเออรักเหมือนเดิมทีมงานเดอะมูวี่ฮักเหมือนเดิมแล้วก็แฟนคลับ
ทีมงานเหมือนเดิม <laughs> ครับผมพ่อๆกันเลยพี่
เออทีมงานเดอะมูวี่เนี่ยฮักเหมือนเดิมทุกคนครับ
ครับผม
เออก็ปีใหม่ก็จงให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมอืม
ครับผมนี่อาจารย์
อย่าเจ็บอย่าจนครับผม
ครับผมอาจารย์วิชาหน่วยพรนะครับเนาะ
ครับ
เอาเบิ้งนกต่อครับบ้านนี่ โอ้ เบิ้งไกลๆครับผม เบิ้งลายเบิ้งสีเลือกเอาครับ นี่ครับผมอันนี้คู่นี้เป็นดิ้วตันเนาะอาจารย์เนาะ
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยตันทั้งคู่โมมีหลุด
เอามาว่าท่านได้หลุดหรอกครับไปต่อหรอ
ครับผมต่อแล้ว
เอาไปต่อเบิ่งแล้ว
ต่อแล้วครับต่อเบิ้งแล้ว
แต่ว่าเอามาว่าท่านหลุดแต่ข้างหน้าบ่ฮู้แต่เอามานี่ท่านหลุดแต่ค่ำเลย
นี่ครับผม
พันเจ็ดสิบแปดสิบเที่ยก็บ่ทันหลุด
ชัวร์ๆเลยนะครับเนาะ
เออก็ยังว่าจังได
ครับผม ต่อแล้วขึ้นแล้ว ซ่อมตลอดนี่มองซ่อมนกความอยู่นี่
ครับผม
นี่ครับดิวตันสุดนี่ดิวตัน นี่เฮียพร้อม
ตัวนี้ ไอ้ใครว่ามัน ไอ้ต่อว่าเขาครับอยู่ตันตัวนี้คนเสี้ยนได้หลายไปตอนต่อว่าเขาเขาเจ้าเลยใส่ตะไคร้เลยราไปดักเอาครับ
นี่ครับ ดึงว่าเข่าเล่นวะ
ครับพอดีมันจะติดตะไคร้เขาเจ้าจอบอยู่
โอ้แสดงว่านกเก่าเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ห้าหกมืออยู่ดิ เออบ้านมันก็เลยว่าเป็นต่อมันก็เลยมีปีกแบบนี้ครับ
ก็เลยติดเนาะติดไอ้
เออตะไคร้
ตะข่ายปีกก็เลยเข
ตะไคร้ขั้นครับ อืมเสียเลย
ครับผม แต่ว่าเป็นต่อเก่า
เป็นต่อเอาว่างกินก็เล่นเลยเล่นเลย
ขึ้นชื่อว่านกต่อ ตามล่ากันไม่วดจากกัน
แมนแมนแมนเสี้ยนแถว
แม่นอยู่ครับ
ย่างศรีสุราษฎร์แถวนั้นเขาก็ตามล่าอยู่แต่ว่ามันก็บ่เข้าเลยครับเขาจะดังเลยด่าเลยครับ
ครับผมบ่ได้บ่เข้าเนาะครับ นี่ครับ หยิบปีกแก็บๆ
มันกินน้ำ ครับนี่มาจากอุทัยครับ
เจอด่างนี้ละ นี่บ่ครับ
อุทัยธานี
คือว่ามีพนงพเนียดพร้อมนี่อาจารย์
ครับมีครับผม
พเนียดก็มีจำนายบ่
ครับมีจำหน่ายผู้เนียนเขามีครับมีสั่งผมได้ครับราคาเป็นกันเองครับผม
ถึงตุบตูดถึงปรับระดับถึงหยังกันบ่
เออ แม่นแม่นครับเออมีคนเฮ็ดครับผมบ่มีนายหน้าบ่มีอันนี้ผมให้
ทางตรง
ตรงเลยโทรไปก็คุยกับเขาเลย
คุยคุยกันเองเลย
ครับผมก็ขายให้เพราะว่าเป็นทีมงานก็ที่ตนกันนะครับผมก็เออ
ครับผม
ให้ติดต่อกันเองบาทเดียวอาจารย์ก็บอกนำบ่มีนายหน้าบ่มีหยัง
อืม ถ้าอยากได้ก็โทรมาได้เลยมาครับโทรมาคุยได้เลย
คุยเออโทรมาเลยเลยครับผม คุยไปหาเขาผมเดี๋ยวเบอร์ให้
ครับ
เดี๋ยวกันยังไงโอนเงินให้กันเอง
ไปหาสร้างคนได้เลย
ครับอืม
คุยกับสร้างคนได้ตรงมาทั่วไป
ครับคุยกับทาง
ไม่ต้องมาผ่านผมบางทีเดี๋ยวอาจารย์มันว่า
เออ ครับผมแต่ว่าผมก็มีช่องทาง ไอ้นี่ให้ติดต่อมาผมก็ให้ไปหาเจ้าของเดี๋ยวเบอร์ให้ครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากบอกไอ้ไอ้สอท่อว่าลบไปนะครับหัวหน้าไงเดี๋ยวอยู่ตามมาหันแล้วเดี๋ยวบอกคุณณัฐพงษ์ไปเอาครับผมเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมห้ากันครับผมนี่ก็
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอออย่าลืมกดติดตามเลยนะครับเด้อช่องนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่ครับอืม
ครับผม ถ้าอาจารย์ปล่อยปล่อยแพงบ่เนี่ย
ติดตามขอบคุณขอบคุณครับ
ถ้าเป็นนก
ครับ ก็บ่แพงทางเที่ยวก็ เอาแค่ทึ่นครับ
ครับผม
อืมคนสนใจถ้าคนเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงอีหลีต้อยอีหลีก็ผมปล่อยให้ครับ เขาไป
แบ่งกันไปเรียน
แบบว่าเอาไปเออแบ่งไปเล่นได้ครับเดี๋ยวไปทรมานทรมานหรือไป เอาไปแน่หรอไปเฮ็ดนี่ผมก็บ่อยากให้ครับ ผมอยากให้คนที่หัวใจมีรักนกเขาครับผม
ครับผม ครับผม
เท่านั้นถ้าคนนั้นนี่แน่ผมก็บ่อยากให้ ที่คนมีหัวใจรักนกเขานกต่อสิก็ผมก็ปล่อยให้ครับ
ครับ
เออผมก็สิบอกเลยราคานกทุกท่านแฟนครับก็สิฮู้อยู่ว่า
ลุงเ
ราคานกมันอยู่ในตลาดเป็นยังไงยังไงก็สิพอเข้าใจนกเกณฑ์นี้เกณฑ์นี้ครับผม
เออ ครับผม
อืมมันก็ อันที่ว่าเท่านี้ผมก็บ่ว่าดอกเพราะว่าก็บางเที่ยผมซื้อมาได้หลายผมอาจสิถูกใจผมก็ ให้ไปเลยก็มี <laughs> เอออย่างนั้นแถวผมไม่ได้ยากเลยผมอืม
ครับทั้งแจกทั้งแถม สำหรับอาจารย์วิชาญ ครับผม
มันเป็นของมวลของเด่นครับผม โอเคอืม นกเขาเขานี่มันมันตัวกันบ่ได้ดอกเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับนกครับคนเก่งบ่ได้ก็สร้าง
ครับ
นกคนเก่งกว่านกมันก็บ่แม่นครับแต่ว่า มันอยู่ที่นกครับมันโกหกบ่ได้เลย
บางเที่ยไปบางเที่ยเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเนาะอาจารย์เนาะมันสิมีบางโอกาสที่มันแบบ
ครับแม่นแม่น แม่นครับแล้วก็
อาจสิ
เปลี่ยนที่เป็นทางมันก็บ่ค่อยนี่เขาก็ต้องปรับตัวจักหน่อย
ครับ
อืมให้นี่จักหน่อยครับ มันเขาก็เบิ่งว่าเออคนเลี้ยงนกเขาเข้าใจเนาะ
ครับ
ว่าเป็นจังไดมาจังได สิเข้าใจเรื่องนี้ดี ครับผมแล้วก็ มันมี ว่าแผ่นซี่สีขาวนะครับนกเขาชวาครับเสียงป่าครับมีมีครับแต่ผมบ่ได้
เขาชาวบ้านบ่ ลูกผสมก็มีแม่นบ่ลูกผสมเสียงป่า
ครับลูกผสมก็มีครับ
ลูกผสมแท้ๆก็มี
อืมสนใจก็ติดต่อเข้ามาแต่ว่าผมบ่
ครับ
บ่แม่นไอ้ฟาร์มของผมดอกผมผมดอกผมน้อง
เขามีเวลาเฮ็ดหรอก
เมื่อมีเวลาเฮ็ดครับ
แต่ขนาดเฮ็ดยังบ่ได้สำเร็จ
ก็ได้ผมก็ติดต่อให้แล้วก็ส่งบ่มีเคยบ่โกหกบ่ตั๋ว
ครับผม
บ่หลอกลวงใครได้บ่มีนี่แต่ว่าซ่าเนี่ยมันก็ธรรมดาเพราะก็อยู่กับยานพาหนะที่ไปส่งนกครับ
แม่นครับ
อืมมันมันก็
แม่นครับผม
สิทันใจเลยก็บ่บ่บางครั้งมันก็เป็นไปบ่ได้
ครับ คือว่าไปต่ออยู่บางเรียน
เออไปต่อบางเล่นม่วนหลาย
ได้บ่
เออไปซื้อต้นไม้พร้อม
ครับผม
ซื้อต้นไป
ไปกับทีมงานแต่ว่าบ่ครบทีมหรอกว่าติ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์หัวพี่หัวอยู่ บางเล่นครับผมเพิ่นก็ต้อนรับดีผู้ใดสนใจต้นหมอกต้นไม้ก็ไปหาเพิ่นได้ครับ
ครับผม ครับผม
เออบางเล่นโทรหาผมแล้วผมก็สิเอาเบอร์โทรให้ครับ
ครับผม
เพิ่นขายต้นไม้แล้วก็ขายพวกปูพวกปลาตามตลาดนัดกันเองปลาสลิดมี
อืม ครับ
ครับที่หัวอยู่
บางเลน
บางเล่นครับผม
ครับผม
มีกล้วยก็มีกล้วยนี่ก็ขายราคาถูกๆเต็มอยู่สวนกล้วยเพิ่น
ครับผม
ครับผม
เมื่อใดว่างๆครับเขาครับผม
เออครับ อืมถ้าอยากไปเอามาขายตลาดกำไรก็ขี่รถไปเอาเข้าเดี๋ยวร้อยโลกิโลนึงบางเล่น
ครับ บางเลนใกล้ๆนี่ครับผม
ใกล้
นกค่ายเดอะมูฟวี่นะครับผม
ครับนี่สะสี่ปีนกตัวนี้
ตัวนี้อายุ
สี่ปีครับผม
นี่บ่ครับ
ครับสี่ปี
อายุโอ้อายุกงสี่ปีนี่
เขาสี่ปีเนี่ยครับผมครับผม
ตัวนี้เลย
อันนี้ก็สามปีกว่าครับ
แต่มานี่เห็นว่าอาจารย์
ครับผมครับ
โอ้โหมีแต่นกเก่าๆแล้ว
ต่อได้เบิดต่อได้
อันนี้ขึ้นขึ้นไม่เด่นเลย
เรียนเลยครับต่อได้เบิดทุกตัวแล้วแล้วก็
เด่นต่อเนื่องความว่ามีหยุดเห็นเห็นแล้ว
เออตัวนี้ได้ นกนกไม้เอาไปต่อมือนั่นเอาออกสามเทีย ได้มาเจ็ดตัวบ่เคยบ่เคยบ่ได้เคยมามือเปล่าตัวนี้
นี่นะครับเนาะ ตัวนี้เห็นไหมครับโอ้นกหมัน
เออแม่นแทบทุกแทบทุกตัวเลยเสียงน้อย
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับเสียงน้อย
โอ้ขายใหญ่เลยครับ
ครับเอาตัวนี้
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็เอาไปต่อมือนั่นก็อาจารย์จันก็ได้มาสองตัวครับ
ครับผมแต่ว่าได้ขอได้ออกกันว่าครับว่ามีผิดหวัง
ครับ แม่นได้ออก บ่บ่ได้กลับมามือเปล่า
ครับผม
อืมตัวตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ได้มาเมื่อนั้นได้ คู่อ่างมา
นี่วะครับ
ครับคู่อ่างสามสี่คำเขาเอาไปต่อบ่ได้แล้วตัวนี้ไป ได้
ตัวนี้เอาไปปราบ
ครับผมได้มา
คือว่าอาจารย์นิสัยยุ่นหลงกึ่งอย่างว่าคนเดียวไปนิสัยนกอย่างอยู่หันเอาไปลองมึงไป
โอ้ยังยังยังเลย
แล้วเราไปลองมันวะ
แม่นตัวนี้ก็ได้หลายตัวแล้ว
นี่ที่ครับ
ครับนกอยู่เดียวออกไปว่าผิดหวังจักตัวติดติดไม้ติดมือเป็นนกหมาน
บ่ผิดหวังนะครับเนาะ นี่นกหมานะครับนี่
นกต้องขันหมานหมานแน่นะ
ที่ขึ้นโชยนี่นกหมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับนกหมานพร้อมอืม
นกหมานกไอ้นี่เลยนี่ที่ขึ้นอยู่นี่
คือนกต่อนี่มันก็ หนึ่งต้องเก่ง
ครับ
สองก็ต้องหมานพร้อมผมจึงซื้อมาครับผมถ้าบ่ซั่นผมก็บ่มา
ครับ
บ่ว่าขันอยู่เบิดมือบ่ได้ตัวก็บ่บ่เกิดผล
เอามาขันฟังเสียงสิต้นเดียว
เออครับฟังเสียงครับอืม อันนี้นก มันสิเป็นนกหมานพร้อม
ครับ
มันสิเป็นจังหวะของนกเกี่ยวกันเฮาก็บ่ฮู้ภาษาของมันเนาะ
ครับ
เออแต่ว่าที่ผมว่าขันอยู่เบิดมือบ่หยุดหายใจมันเป็นไปได้หรอครับ
เคยมีครับตัวมันเทียบคู่แล้วบ่คู่ก็มีแต่ว่าเอาขึ้นมานโลด
ครับ หมานทั้งตัวก็บ่คู่
ครับ
ครับผม ทั้งหมานครับ
โอ้ มีคู่อ้างบ่อาจารย์ในชุดนี้
ชุดนี้ บ่อยู่นี่บ่มีคู่อ่างจักตัวครับ
ตัวนี้มันติดอ้างตัวเล่นบ่
ว่ามีแต่อยู่ในบ้านเป็นนกใบอยู่
นกไม้ยืนบ่ครับ
ครับนกปีกว่าคู่อ่าง ตัวหนึ่งอ่างแปดเก้าคำ
ครับ
ตัวหนึ่งอ่างน้ำหนาสี่คำแต่ว่าฝึกต่อได้สมมุติมีนก
อืมครับผม
ครับ
อ่าโอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้แก้วทางนั้น
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากอาจารย์ไว้ซ้ำนี้นะครับผมที่ให้โอกาสได้
ครับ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 
มาได้มาสัมภาษณ์เบื้องนกเบื้องหยางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์วิชาหลายๆครับถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาเบื้องนะครับอยู่บางนาตราดสิบสามนะครับผมใกล้ๆอาจารย์ท่านใดอยู่แถวนี่
ครับผม
บางฉลงบางพีสมุทรปราการเนี่ยเขาเบื้องนะครับผม
ครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับผมสวัสดีคัรับ
ครับผมคร บผม